สวัสดีค่ะ นีน่าเองนะคะ นีน่าจาก Nina Beauty World ค่ะ วันนี้นีน่าจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ขวดนี้กันค่ะ นั่นก็คือตัว Activating Water Essence จากแบรนด์ Jurlique นะคะ ซึ่งตัวนี้นีน่าใช้เองแล้ว หลายคนสังเกตเห็นไหมว่าเพิ่มปริมาณมันลดลงระดับหนึ่งแล้วใช้เองแล้วรู้สึกว่ามันเป็น Essence ที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะคะ อันนี้พูดตามตรงว่ายังไม่เคยทดลองใช้มาก่อนหน้านี้นะ อันนี้เป็นขวดแรกแล้วรู้สึกว่า love love ชอบมากนะคะ เพราะฉะนั้นสาวๆคนไหนเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหา Essence หรือว่าน้ำตบดีๆขวดหนึ่งเนี่ย ลองฟังนีน่านะคะ แล้วเนี่ยเชื่อว่าถ้าจบคลิปนี้แล้วเนี่ยหลายๆคนน่าจะแบบพยายามตามล่าหาซื้อมันมาลองใช้ให้ได้นะคะ เพราะว่ามันดีมากจริงๆ แต่ว่าก่อนที่จะไปพูดถึงตัว Essence ขวดนี้นะคะนีน่าขออนุญาตเล่าเกริ่นถึงแบรนด์ Jurlique กันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวนีน่าเองเนี่ยยังไม่เคยแบบทำคลิปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Jurlique เลยทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของตัว Rose Water Mist น้ำแร่กุหลาบของเขาอะนีน่าชอบมากนะคะ ชอบมากจริงๆ จนมาลองตัวนี้ก็ชอบมากเหมือนกันนะคะ ดังนั้นขอพูดถึงแบรนด์นี้กันหน่อยละกันว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง เพราะว่าที่มาที่ไปของเขามันน่าสนใจมากๆนะคะ แบรนด์ Jurlique นะคะ ถือว่าเป็นแบรนด์สกินแคร์ออร์แกนิกจากประเทศออสเตรเลียค่ะ ซึ่งแบรนด์ของเขานะคะ ทุกอย่างเป็นออร์แกนิกหมดจริงๆนะคะ สารสกัดทุกตัวที่เขาใส่ลงไปในทุกๆผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยถูกปลูกขึ้นในฟาร์มของ Jurlique เองนะคะ ซึ่งฟาร์มของเขาตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศออสเตรเลียนะคะ ที่ชื่อว่า Adelaide Hill หรือว่าเนินเขา Adelaide นั่นเองนะคะ ฟาร์มของเขานะเป็นฟาร์มแบบเปิดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นจิงโจ้หรือว่าเห็นสัตว์นานาชนิดนะคะ เดินเล่นอยู่ในฟาร์มของเขานะคะ ดังนั้นก็เป็นข้อดีนะ เพราะว่าฟาร์มของเขาก็จะได้เป็นการหมุนเวียนหรือแบบ cycle แบบธรรมชาติจริงๆนะคะ ฟาร์มของเขานะคะ ทุกๆตารางเมตร ได้รับการรับรองจากองค์กรอนามัยโลกหรือว่า WHO แล้วเรียบร้อยนะคะ ว่าเป็นพื้นที่ที่มีความบริสุทธิ์มากที่สุดในโลกเลยนะคะ โดยที่มีมวลอากาศบริสุทธิ์มากถึง 95% ดังนั้นจึงเป็นหนึ่งในปณิธานของ Jurlique นะคะ ที่เขาบอกว่า Skin Care from the purest place on earth ค่ะ นั่นก็คือสกินแคร์ที่มาจากพื้นที่ที่บริสุทธิ์ที่สุดในโลก ซึ่งเป็นความจริง อันนี้แบบนีน่าว้าวมากๆจริงๆนะคะ และอีกอันหนึ่งสำคัญมากๆนะคะ ที่น่าบอกว่าเป็นออร์แกนิกเนี่ย แบรนด์เนี้ยไม่ใช่ออร์แกนิกธรรมดา แต่ว่าเป็นขั้นสุดของออร์แกนิก เพราะว่าเขาใช้กรรมวิธีนะคะที่ชื่อว่า Biodynamic ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยการที่เป็นออร์แกนิกก็คือพืชพันธุ์ต่างๆ นานาชนิดเนี่ยก็ถูกปลูกขึ้นโดยกรรมวิธีธรรมชาติ ไม่ใช้สารเคมีอะไรใดๆ แต่ของ Jurlique อะค่ะทุกอย่างคือธรรมชาติอยู่แล้ว จนไปจนถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยว ก็ใช้มือในการเก็บเกี่ยวทุกๆขั้นตอนจริงๆ คือไม่ใช้เครื่องมืออุปกรณ์อะไรใดๆเลยนะ ใช้มือเก็บเกี่ยวเพื่อที่จะมีความมั่นใจ make sure ว่าคุณภาพหรือว่าประสิทธิภาพของพืชพันธุ์นั้นๆเนี่ยจะไม่ถูกลดทอนลงไป พอเราใช้มือปุ๊บทุกอย่างมันจะแบบถูกทนุถนอมเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งปณิธานของ Jurlique ที่เขาบอกว่า from seed to skin นั่นก็คือตั้งแต่เมล็ดพันธุ์เลยนะคะ จนถึงผิวหน้าของเราทุกอย่างเนี่ยคุณภาพประสิทธิภาพทุกอย่างถูกนำมาใช้แบบเต็มๆบนผิวของเรานั่นเองนะคะ และสำหรับสีแดงนะคะ สีแดงอันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Jurlique แบบนี้นะคะ เขาบอกว่ามันคือ Thorn Red หรือว่าสีแดงหนามกุหลาบค่ะ ทาง Jurlique เนี่ยเขาพูดว่าหนามกุหลาบจริงๆแล้วก็เหมือนเป็นตัวป้องกันหรือปกป้องดอกกุหลาบนะคะ ไม่ให้โดนสิ่งอื่นๆที่เป็นอันตรายเนี่ยมาโดนตัวดอก ก็เปรียบเสมือนแบรนด์ Jurlique นั่นแหละค่ะ ก็เขาจะทำหน้าที่เป็นตัวแบบคอยปกป้องนะคะ ไม่ให้ผิวของเราเนี่ยเจออันตรายหรือว่าไม่ให้ผิวของเรามีปัญหาอะไรใด ๆ นั่นเองค่ะ ก็คือที่มาของสีแดงนะคะของแบรนด์ Jurlique ค่ะ คราวนี้เรารู้จักแบรนด์นี้เป็นอย่างดีแล้วว่ามันออร์แกนิกขนาดไหน คราวนี้เดี๋ยวนี้จะมาพูดถึงตัวนี้กันเลยค่ะ ตัว Activating Water Essence นะคะว่ามีความดีงามยังไงบ้างค่ะ สำหรับตัว Jurlique Activating Water Essence ขวดนี้นะคะ เขามีส่วนประกอบสำคัญที่สุดเลยหนึ่งอย่าง นั่นก็คือสารสกัดจากรากมัชเมลโล่นั่นเองนะคะ สาเหตุที่ทางแบรนด์ Jurlique ได้เลือกรากมัชเมลโล่มาเป็นส่วนผสมสำคัญที่สุดเนี่ย ก็เพราะว่าได้เล็งเห็นแล้วว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมในธรรมชาตินะคะ เพราะว่าตัวรากมัชเมลโล่เนี่ยจะมีหน้าที่โอบอุ้ม แล้วก็เก็บกักความชุ่มชื้นทั้งหมดให้กับต้นมัชเมลโล่นั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีหน้าที่ช่วยดูดซึมสารอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจากแร่ธาตุวิตามินต่างๆ ที่อยู่บนพื้นดินเนี่ยแหละ ให้ไปลำเลียงสู่ลำต้นมัชเมลโล่ได้เป็นอย่างดีนะคะ ดังนั้นทาง Jurlique ก็เลยนำส่วนผสมเนี่ยมาสกัดนะคะ เป็นสารสกัดจากรากมัชเมลโล่มาใส่ลงไปในตัว Water Essence ตัวนี้นะคะ จึงทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นแบบเต็มเปี่ยมนะคะ แล้วนอกจากรากมัชเมลโล่แล้วนะคะทาง Jurlique เนี่ยก็ยังนำส่วนผสมสำคัญอื่นๆ ที่อยู่ในฟาร์มของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากดอกคาเลนดูล่าแล้วก็สารสกัดจากใบพีชนะคะ ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยจะมีหน้าที่ช่วยปลอบประโลมผิวของเราช่วยฟื้นฟูผิวของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ ดังนั้นในตัว Activating Water Essence ขวดนี้นะคะ จึงมีประสิทธิภาพหลักๆ 4 อย่างต่อผิวของเราค่ะ อันแรกเลยนั่นก็คือช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วนอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บกักความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราด้วยนะคะ อย่างที่ 2 คือช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็ฟื้นฟูผิวของเราค่ะ อย่างที่ 3 คือช่วยทำให้ผิวของเรารู้สึกสดชื่น รู้สึกเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้นค่ะ และสุดท้ายนะคะ เป็นการช่วยปรับสภาพผิวเหมือนเป็นการเตรียมความพร้อมให้ผิวของเราค่ะ ให้พร้อมสำหรับการลงสกินแคร์ขั้นตอนต่อๆไปหลังจากตัวนี้ได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนรู้แล้วแหละว่าตัวนี้มีประสิทธิภาพยังไงนะคะ มีส่วนผสมสำคัญยังไง เดี๋ยวนีน่าจะลองใช้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งตัวนีน่าเองเนี่ยมีวิธีการใช้ตัว Activating Water Essence ตัวนี้หลากหลายแบบมากเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมดูนะคะว่าสามารถใช้วิธีอะไรยังไงได้บ้างนะคะ แล้วก็ไปทำตามกันดูค่ะ วิธีใช้แรกของนีน่าเลยนะคะ คือใช้เป็นน้ำตบปกตินี่เลยนะคะ ก็หลังจากที่เราลงโทนเนอร์เสร็จแล้วนะคะ ก็ลงตัวนี้ต่อได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นขั้นตอนแรกของการบำรุงผิวค่ะ ค่อยๆเทลงสู่มือนะคะ แล้วก็ tap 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 บนผิวหน้าของเราให้ทั่วค่ะ อันนี้เนี่ยใช้ก่อนการลงเซรั่มแล้วก็ก่อนการลงสกินแคร์ใดๆได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ผิวซึมซับคุณค่าการดูแลในทุกๆขั้นตอนหลังจากนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ ต่อไปวิธีที่2นะคะ นีน่าจะชอบเอาตัวนี้เนี่ยมาทำเป็นมาสก์ค่ะ สมมุติถ้าใครมีชีตมาสก์ที่เป็นแบบว่าเม็ดอยู่แล้วเนี่ยที่มันเป็นแห้งๆมาอยู่แล้ว เราก็สามารถหยอดตัวนี้ลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็โปะบนสู่ผิว หรือสมมุติถ้าใครไม่มีชีตมาสก์แบบเป็นก้อนนะคะ เราก็สามารถใช้สำลีนะคะ แล้วก็เทตัวนี้ลงในสำลี แล้วก็โปะให้ทั่วผิวหน้าได้เลยค่ะ ทิ้งไว้สักประมาณ 10-15 นาทีนะคะ แล้วก็เอาออกนะคะ จะเหมือนเป็นการบำรุงแบบเต็มขั้นตอนเลยค่ะ จะช่วยทำให้ผิวของเรามีความชุ่มชื้นแบบเต็มๆเลยค่ะ ส่วนวิธีสุดท้ายของนีน่านะคะ เวลาที่นีน่าแต่งหน้าเนี่ยแล้วอยากให้ผิวหน้าวันนั้นดู glow ดูมีความเงาสวย มีความฉ่ำน้ำนะคะ นีน่าก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ ผสมกับรองพื้นหรือว่าถ้าใครใช้ BB หรือ CC ครีมเนี่ย ก็ผสมกับ BB CC ครีมก็ได้ ใช้ประมาณ 1-2 หยดนะคะ ผสมกันแล้วก็ลงให้ทั่วใบหน้าค่ะ แล้วก็จะสังเกตเห็นเลยนะว่าวันนั้นเนี่ยรองพื้นของเราจะดู glow ผิวของเราจะดูสวยดูฉ่ำน้ำมากเป็นพิเศษค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นวิธีการที่นีน่าใช้ตัว Jurlique Activating Water Essence หลากหลายแบบมากๆเลยนะ เห็นไหมว่าแบบเราไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้มันเป็นน้ำตบอย่างเดียว แต่เราสามารถประยุกต์เป็นวิธีอื่นๆนะคะ เพื่อเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราด้วยนะคะ จริงๆมีอีกหนึ่งวิธี แต่นีน่าไม่ได้โชว์ให้ดูเพราะเนี่ยทำให้ดูไม่ได้ นั่นก็คือใช้เป็น after shave นั่นเองนะคะสำหรับหนุ่มๆที่แบบโกนหนวดเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ตัวนี้เนี่ยแหละของคุณแฟนเราเนี่ยแหละตบๆปึ๊บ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 มันก็จะช่วยปลอบประโลมผิว แล้วก็ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวของเราด้วยนะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่ดูเนี่ยอยู่เนี่ยใช้กับตัวเองแล้วอาจจะแบบไปกระซิบบอกแฟน บอกสามีบอกพี่ชายน้องชายบอกคุณพ่อได้เลยว่าเฮ้ยใช้ร่วมกันได้นะจ๊ะอันนี้ใช้เป็น after shave ได้เหมือนกัน แล้วพอใช้เสร็จปุ๊บจะรู้สึกเลยว่าผิวของเรามันจะแบบเนี่ยมันจะมีความชุ่มชื้นมากๆจริงๆ แล้วนีน่าชอบใช้ก่อนการลงพวก moisturizer หรือสกินแคร์ต่างๆ อื่นๆ ที่จะลงในขั้นตอนต่อไปมาก เพราะว่าตัวนี้เหมือนเป็นการเตรียมผิวนะคะ แล้วลองสังเกตดูว่าเวลาเราลงสกินแคร์ขั้นตอนต่อๆไปหลังจากอันเนี้ยมันจะรู้สึกว่ามันซึมลงสู่ผิวได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นจริง ๆ แล้วตัวนี้เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราได้ดีมากๆจริง ๆนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ขวดละ 2,400 บาทนะคะ ปริมาณ 150 ml สามารถซื้อได้ตามสาขาทุกสาขาของ Jurlique Thailand นะคะ และที่พิเศษที่สุดอันนี้เป็นของขวัญสำหรับแฟนเพจนีน่าที่ชมคลิปนี้จนจบนะคะ มีสิทธิพิเศษมากๆเลย ตอนนี้สามารถกด pause คลิปแล้วก็ capture screen ไว้ก่อนนะคะ แล้ว 100 ท่านแรกนะคะ ที่นำตัววิดีโอนี้ไปโชว์ให้กับเคาน์เตอร์ Jurlique สาขาไหนก็ได้เลยนะคะ 100 ท่านแรกจะได้รับไปเลยค่ะสำหรับ Jurlique Activating Water Essence 10 ml 1 ขวดนะคะ แล้วนอกจากนั้นยังได้รับผลิตภัณฑ์ทดลองที่เหมาะกับสภาพผิวของแต่ละคนนะคะ ตามเคาน์เตอร์ที่ไปนะคะ capture เอาไว้ แล้วก็เอาไปโชว์ที่เคาน์เตอร์นะคะ เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ดีๆ แบบนี้นะคะ อันนี้พิเศษเฉพาะแฟนเพจนีน่าเท่านั้นนะคะ โอเค ใครมีคำถามอะไรอย่าลืมถามกันเข้ามานะคะ แล้วก็สามารถติดตามชมนีน่าทางช่องทางอื่นๆได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage IG หรือว่า www.ninabeautyworld.com นะคะ แล้วก็สามารถติดตามชมคลิปอื่นๆ ตามที่น่าขึ้นให้ดูได้เลย ฝากกด subscribe YouTube ด้วย ฝากกดกระดิ่งเตือนด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย